3บอกดัง
สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะไปจ่อมกุ้งแล้วก็ไปหาหน่อไม้แล้วก็ไปหามดแดงค่ะ
ไปหาอะไรเลยป้าสวัสดีทุกคนมื้อนี้เตรียมตัวออกไปให้ไปหน้าไปหาปูหาปลาหาอยู่หากินยามแลง ไปได้ยังแน่มาที่นี่ลูก
ได้น้ำแข็ง
ห่วยเอาไปยังน้ำแข็งไปยกกุ้งเงือน้ำแข็ง
<laughs> เอาไปใส่น้ำด้วย
ห่วยพ่อ
แล้วก็ได้คุ
ไปกระสุงปะ
แล้วก็ได้
ขึ้น ห้ำเนาะห้ำอยู่ใส
ทำ
สิไปยกกุ้งพี่น้องมื้อนี้ค่ำแรงหาอยู่หากินตอนแรง ไปเจอกันพี่น้องไปเจอกันอยู่หน้า
ทำ
น้องมาถึงละ
สวัสดีค่ะ เรามาถึงแล้วนะคะ
ไหนตรงไหน
อยู่สระ
สถานีบ่
นี่ค่ะ
อ๋อโอเค ไปจอมกุ้งเนาะอ่ะต่อ
น้ำ
จะถึงได้ไหมต่อ
จะรอดูว่าจะได้ไหมคะ
โอเคไปดูเนาะป่ะ ของเขาลงยังแม่เนี่ยของมาตุ้งมาตัง ไป
เอาดึง
ของมาตุ้งมาตัง
น้ำแข็งเริ่มละลาย
ไปรอดูเด้อพี่น้องเอ้ยสวัสดีย่ามแม่งแรงบายบายค่อยๆออกมาให้มาหน้ามาหอดแล้ว
เยี่ยมเลยค่ะ
เอาเสียมไปก่อนมาเบิ่งหน่อไม้น้ำเธอมีหน่อไม้ป่ะสัน หน่อไม้เราสิมายกกุ้ง
โอ้ เป็นน้ำแล้ว
มันเย็น เอาสะดุ้งมายามพอสะดุ้งมาใบยกสะดุ้ง ยกกุ้งกันว่าสิได้เท่าใดถาเบิ่งเด้อพี่น้องเอ้ยรอสักครู่เด้อ อยู่ไฮ่อยู่หน้า หากิน ลงแมลงมา เก็บของกันลงแล้ว หารอเบิ่งสักพักเด้อพี่น้องเอ้ย รอแป๊บนึงพี่น้องให้ร้านเอาน้ำใส่ห้ำ นั่งลง เอาตรงนี้แหละไม่ต้องไปไกล สิสอนวิธีเอาน้ำใส่ห้ำปกติเขาจะขัวมือเขาเปล่าเขาไม่ได้ขัวห้ำมาสีหอม ขัวห้ำแล้วใส่ปลาร้านะ น้ำเอาออกจากลูกน้ำเทใส่ นั่งลง ใส่แล้วก็เศร้าๆให้มันแข็งๆเด้อ
พ่อบอกแล้ว
พ่อบอกอยู่บ่ เอาใส่อีกใส่อีกมันหน่อยบ่ เคยใส่บ่ เคยใส่อยู่บ่
บ่
เอาคนเอามือคนเอาไม้ในคนก็ได้ ไม้คนให้มันแข็งๆมือก็ได้ ไม้ดีกว่ามั้งปลาบามันยาวไม้ละ
โอ้ยเอามาแล้ว
คนลงไปยกขึ้นมาดูยกมาพี่ ยกขึ้นมา
น้ำมันหน่อย
น้ำมันหน่อยบ่เอาน้ำสิลูก น้ำสิ เอาห้ามมาหล่อมัน อ่ะอันนี้คนไปกาแฟกัน สมห้ามก่อนพี่น้อง
เหมือนในตาซอยเลย
ดูดีๆ
จะได้ล้างเท้า
มันก็ซึมลง แล้วมันก็ซึมลง
มาเดี๋ยวขอ
มาคนดูลูกคน คนห้ามแล้วก็ล่อสะดุ้งลงพี่น้อง สอนให้ร้านเฮ็ดมันจะได้รู้วิธีสมัยทำมาหากิน ง่ายขึ้นเพื่อ ได้เลี้ยงพ่อเลี้ยงแม่ เฮ็ดให้มันเป็น แล้วมาหาจ่องกุ้งคนเอาน้ำใส่ถ้าอยากให้มันหอมก็คั่วห้ามมันใส่ปลาร้าต่อ วิธีโบราณแต่มื้อนี้ฟ้าวเลยบ่ได้พาหลานเฮ็ดมาแบบฟ้าวๆอ่ะพอแล้วเดี๋ยวรอสักครู่พี่น้องรอเบิ่งก่อนเนาะเราเจอกันใหม่ไปมาหาป่าน
กุ้งกินติดนะ
ยกสะดุ้งก่อนพี่น้องเอาไปตั้งก่อน ไปตั้งก่อนย่างลงมาหม้อย่างย่างลงมาค่อยๆย่าง มันเป็นลูก ย่างลงมาจังเห็น มันตีลังกาบ่ เถิบกันนั่น ลงบ่ เดี๋ยวนั่น ท่ายตรงว่าน่ะท่ายยังไงไปเบิ่งดู ย่างตามมาอย่าไปยืนหมองเก่า ย่างตามมาเรื่อยๆเวลาถ่ายวิดีโอ ย่างมา ไปยืนนี่ได้ไม่ต้องลงมา นี่เป็นลึกกว่าน่ะ ที่ตั้งได้บ่ มันดู งับลงมา รูปได้บ่ ที่ติดสีแล้วค่ะ นี่คือสั้นนี่สั้นนี่ นี่สั้นจัง ที่ได้บ่ สั้นจัง โอ้ยจะหักแท้
เอาห้ามใส่อ่ะ
บ่ยังบ่ใส่ต้องตั้งก่อน มันสั้นปวดแล้วมันทามันบ่งามเลย ปิดกล้องก่อนปิดกล้อง รับตัวอยู่นี่ ลองทายนี่กดเลย
ถ่ายแล้ว
เออ มันสั้นปวด มันสีต่างๆเลย พูดลึกแค่หรอ <laughs> ไม่อ่อนๆแม่ ต้องปะ ปิดเลยหม้อปิดเลยดูได้บ่ ค่อยย่างเขามานำย่างเขาไม่ใกล้ ย่างค่อยๆเลาะลงมา เห็นบ่ โม่ซูมลงมา โอ้ ได้หลายโม่โม่ซูมมาค่อยๆ
โอ้
ค่อยๆย่าง โอ้พี่น้องพี่น้องโอ้กดเลยนะลูกกดค่อยๆนี่นี่พี่น้อง
เดี๋ยวอย่าดิ้นอย่าดิ้นขยายแล้ว
ขยายหุบเขาน้ำหุบออกน้ำเดี๋ยวขยายใกล้หลายหลายสิเก็บใส่กระตา โอ้
เยอะไหม
ไหนเบิ่งดู ได้อยู่
ได้เยอะ
กุ้งอยู่ล่ะ
มันชอบกิน
เอากำสีลงหาทายลงกระตาป่าลงกระตายับไปอีก ยับไป เอากลมลงกระตาซูมลงหางกล่องลงกระตาซูมถอย เอาไม้ใกล้เห็นมั้ย ได้ละ โอเค ปิดกล้องเลย
จึ๊บ
อย่าเพิ่งถ่ายนะ
ถ่ายแล้ว
ถ่ายตัวกัน นี่คือเอียงทะลองสูง ได้โอเค
ได้เยอะไหม
สมบูรณ์ปันไหน
บ่หลาย
ปิดละถ่ายรูปปิด
จะไปหาอีกสะดุ้งหนึ่ง
ดีเด้อขาลงมือดิ อย่าเพิ่งปิดเด้อเอามันยกลงกัน น่ายืนอยู่มุมนี่ เบิ่ง นี่เด้จากที่มองเจ้าบ้างไหมเด้ เอาลงลง ลงกับตาเลย
ได้ไหม
โอเคโอเคโอ
นี่ได้ปลาน้ำ
้ ไทยไทยไทยเอาลงลง
นี่ขยาย
เดี๋ยวขยายซุ่มใกล้ไหลเถอะท้ายธรรมดายกขึ้นธรรมดาซุ่มเข่าเบิ่งถอยถอย ตาเจะใส่ อย่าเพิ่งปิดเด้อถ่ายมานิ่งๆ อย่าหมุนใส่เวลาถ่ายรูปหันหลังถอยเอาถอยถอยระวังข้างหลังมัน เบิ่งใกล้พี่น้องเอามาซุ่มใกล้ดูอย่ามา เห็นบ่กูด่ะ
เยอะ
โอ้มีปาน
ปลายังอ่ะ
ปลากัดเบา โยนลงเอาตะกุ้ง กับน้องซิวกุ้งตัวน้อยเนาะ กุ้งไฟ ถอยด้วย ต้องยางถอยน้ำเวลาถ่ายกล่อง โอ้ได้อยู่ตัว
หยุดเด้อ อยู่ตัว
ปิดรถ นิ่งๆแล้วลูกแม่ ลุ้นกันพี่น้องบรรยายไปนั่น
ลุ้นกันได้เยอะไหม ได้เยอะไหม
ไหลมากับ
ได้เยอะหรือได้น้อย
โอ้โอเคอยู่ตัวใหญ่อยู่ ปิดไหล
ตัวแม่อยู่นี่เหรอ
เร็ว ถ่ายรูปดูปิดแล้วก็ถ่ายรูป พี่น้องได้หลายคน มันก็ได้อยู่ดอกเป็นบาท กุ้ง กรุ้งเดี๋ยวนะ ทักบ่เยี่ยมบ่
เยี่ยมบ่ได้
<laughs> เดี๋ยวนะ
ทุกคนได้ปลาตัวใหญ่มาก
ปลาบูพี่น้องมา
ไม่ค่อยตัวใหญ่หรอก
เอาเรือมันสิออก
เดี๋ยวมันจะออก
มายับมาจับกล้องดีๆ
มันตีกุ้งออก
ดูนะ เป็นปลาบูบ่
เห็น
โอ้ฟิตบู ได้ละ ปิดถ่ายซูมลงในหันน้ำปิดกล้องแล้วบ่ ถ่ายซูมไม่ค่อย จอมสะดุ้งน้ำพี่น้องหาหน่อไม้น้ำ แม่หาหน่อไม้แป๊บนึงจ้ะ หน่อไม้ได้หลาย ตั้งสะดุ้งไว้ยกสองรอบละ สักพักก่อน เบิ่งแย่เราหาหน่อไม้ ตอนไปนั่ง หาหน่อไม้ ยายซี่พรมหาหน่อไม้ จุ่งจะสิได้จักหย่อมอยู่ <laughs> สองรอบหอบอยู่นี่แม่
จัว
<laughs> รอบแรกก็โอเคอยู่รอบสองก็พอนั่นอยู่ โอเคอยู่ ได้อยู่ หน่อไม้หลายหลายพี่น้องไปแกงไปต้ม หาอยู่หากิน ย่ำคำย่ำแรง ซื้อไรเงินทองกับบ่ให้มีกันงานการกับบ่ได้มีเฮ็ด การหาเงายกสะดอกสะดุ้ง ยกสะดอกสะดุ้งหาอยู่หากิน น้ำสาน้ำห่วยน้ำหมอกน้ำใหม่หาอยู่หากิน ชีวิตคนอีสานบ้านๆ เป็นไงน้อพี่น้องอยู่เมืองนอกเมืองนา หนาวบ่ทั้งนี้ฮ้อนฮ้อน ฮ้อนจนอยู่บ่ได้ตรงนี้มาอยู่ให้อยู่หน้าพี่น้องออกมาให้มาหน้า หาอยู่หากินไป เขาในเมืองหลายกะย่านโควิด โควิดหลาย คนป่วยคนตายเยอะแยะ มาหาอยู่คงอยู่โคกอยู่หน้า ตั้งสะดุ้งไว้สักพักเลยพี่น้อง นี่แหละ ได้ปลาบูน้ำ สองรอบละ กุ้งฝอยหน่อย อยู่ทงอยู่หน้าอยู่ฟังน่ะก็เห็นได้แม่มันขึ้นอยู่ฟังนออยู่ฟังน่ะเห็นตังสลออยู่ นอหนึ่ง ดูได้บ่ ค่อยย่างเขามานำย่างเขาไม่ใกล้ ย่างค่อยๆเลาะลงมา โมซูมลงมา โอ้ ได้หลายโม่โม่ซูมมา
โอ้
ค่อยๆย่าง โอ้พี่น้องพี่น้องโอ้กดเลยนะลูกกดค่อยๆมือนิ่งๆพี่น้อง
เดี๋ยวอย่าดิ้นอย่าดิ้นขยายแล้ว
เอ อขยายหุบเข่าน้ำหุบออกน้ำนี่ขยายใกล้หลายหลายสิเก็บใส่กระตา โอ้
เยอะไหม
ไหนบ้างดู ได้อยู่
ได้เยอะ
กุ้งล่ะ
มันชอบกิน
เอากำสีลงหาทายลงกระตาป่าสีลงกระตางับไปอีก งับไปเออกลมลงกระตาซูมลงหางกล่องลงกระตาซูมไป เอาไม้ไก่เห็นมั้ย ได้ละ โอเค ปิดกล้องเลย
จึ๊บ
อย่าพึ่งไทยนะ
ถ่ายแล้ว
เออไทยตัวกัน นี่คือเอียงเขาลองเสียง ได้
ได้เยอะไหม
บ่ปันไหน
บ่หลาย
ปิดปิดปิดละถ่ายรูปปิด นี่ตั้งมันดีไม่เอียง
อู้ได้แต่กุ้งเล็กแต่ก็เยอะ
อ่ะ มาถือป้าสิถ่ายเองปิด นี่ละ พี่น้องได้หลายคน มันก็ได้อยู่ดอกเป็นบาท กุ้ง กรุ้งกรุ้งเดี๋ยวนะ คักบ่เยี่ยมบ่
เยี่ยมบ่ได้
<laughs> เดี๋ยวนะ ได้อยู่พี่น้องเอ้ย3 รอบละได้ซ้ำนี่ละ ไม่สิได้แก้วอยู่หรอกมั้ง โอ้พี่น้องแล้วราคามือติดตาแล้วเมื่อกันด้วยได้ซ้ำนี่ละ ได้แก้วหนึ่งอยู่ นี่ หลายอยู่ หลายอยู่หลายบอกกับบอกไปไหนดอกกับบ้านถ้วยหนึ่งล่ะ
ตีนออกมาปูนแต่ออก
ไม่ได้ออกนะ กำลังเตรียมของ ทั้งหนอหมอกหนอใหม่ ยายเราหาแม่เราหา ได้ละ
ขอบคุณค่ะที่รับชม อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ให้พวกเราด้วยนะคะ
จ้าลูกจ้า
และอย่าลืมกดกระดิ่งให้พวกเราเพื่อจะไม่พลาดคลิปต่อไปนะคะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะกลับบ้านเลยเด้อทุกคนขอบคุณหลายๆคำมืดแล้วผลอารมณ์มาแล้วจอมจงคำที่เพิ่งอย่าเพิ่งลูกอย่าเพิ่งขึ้นไอ จอมจงคำขอบคุณหลายฝากติดตามกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้นำเนี่ย เพื่อจะมีกำลังใจในการทำคลิปต่อไป พาลูกพาหลานมาหาอยู่หากินมากับแม่มาหน้ามาให้มาหน้ากัน แต่สิกสิเมื่อเราปจนคำ มาสะดกสะดุ้ง ในเวลาเมื่อเราขอบคุณหลาย Thank you so much for watching our video. If the rain is coming, I'm hurry up to come back home. Okay, thank you so much everyone. ปวดพี่น้องเอ้ยฟ้าครึ้มมาแล้ว คนที่ตกลัดทางบอกแค่นี้เด้อเจอกันคลิปใหม่บ๊ายบาย